สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง JAIJAI หนึ่งสองห้า นับ และวันนี้ผมจะมาสอนจัด perk ที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นับ คลิปนี้จะเป็น part ของเซอร์ก่อนนะครับ คลิปนี้ผมทำหลังจากที่ perk ได้ทำการอัปเดตเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วนะครับ มาประมาณเดือนหนึ่งละ ตอนนี้ก็เซตอะไรต่างๆค่อนข้างนิ่งแล้วนะครับ ว่าควรจะอัพแบบไหน ซึ่งผมเคยทำไว้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ เรียกว่า perk เปลี่ยนแปลงมาเยอะมากๆ ปีนี้เรากลับมาทำในรอบ สอง ปีนะครับ ครั้งล่าสุดที่ทำก็คือ สองพันยี่สิบสาม ผลตอบรับดีมากๆ ตอนนี้มีคนดู request มา งั้นผมก็จะจัดให้ครับ ไปเริ่มที่ตัวละครที่หนึ่ง ตัวแรกครับหมอ หมอก็จะมีเซต perk อยู่ สอง สายนะครับ ก็คือสาย No Borrow นะครับ จะเป็นแบบนี้เลย ก็คือซ้ายบนนะครับ แล้วก็พกฮิวไว หรือจะมีอีกสายหนึ่งนะครับที่สามารถเลือกเล่นได้ก็คือสายพก Borrow นะครับ ก็คือซ้ายขวา หรือไม่จะเอาบนแล้วก็ขวาก็ได้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ความถนัดเลย แต่ที่สำคัญคือทุกเซต perk ของหมอนะครับจำเป็นจะต้องพกฮิวไวทุกเซตนะครับ แล้วก็หมอนะครับจะไม่พกไทหรือ perk ล่างมา เด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหมอมันจะไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่ดีด้วย เพราะว่าถ้าเกิดหมอไปดึงเพื่อนแบบเนี้ยเจ็บหนึ่งแผล จริงๆน่ะหมอสามารถฮิวแล้วก็ตามบล็อกต่อได้ แต่ถ้าเกิดเราพกไทมาแบบเนี้ย เราก็จะไม่สามารถฮิวได้เราก็จะบล็อกต่อไม่ได้นะครับ ถ้าไปบล็อกเราก็จะล้มเลย ตัวถัดมาทนาย ตัวนี้ผมก็จะยกให้หลักๆอยู่เซตเดียวเลยนะครับ ก็คือซ้ายขวาแล้วก็ข้ามไวนะครับ บอกเลยว่าข้ามไวเนี่ย perk ใหม่ที่ปรับมาเนี่ย บอกเลยว่าค่อนข้างโกงเลยนะครับสำหรับทนายเนี่ยมันข้ามไวมากๆเลย แล้วก็ทำไมถึงทนายไม่นิยมใช้ Flywheel ก็เพราะว่า ถ้าเกิดใช้ sprint นะครับมันทำให้เราเก็บ stack วิ่งไวข้ามไวเนี่ย ได้ค่อนข้างเยอะ และทนายมันจะเก่งเลย สำหรับ perk sprint แต่ถามว่าเอา No Borrow แล้วก็ไปอัพ Flywheel ได้ไหมก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่นิยมเนี่ยผมมองว่าทนายมันมีสิทธิ์ยื้อยัน late game ได้สูงกว่าตัวปั่นตัวอื่นนะ ก็เลยจะแนะนำเป็นเซตซ้ายขวามากที่สุดนะครับ ต่อจากนี้ก็จะไปไวแล้วนะ เพราะว่า perk หลายตัวละครเนี่ยก็จะใช้เหมือนเหมือนกัน เพื่อให้คลิปมันไม่ยาวเป็นชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะไปไวเลย ตัวถัดมา หัวขโมย ตัวนี้ผมจะให้อัพเป็น Flywheel กับ Borrowed Time นะครับ แล้วก็ข้ามไว แต่ว่าเราจะเอาแต้มเนี่ยไปอัพ perk ยุงเยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าเราจะเล่นแผ่นไม้แล้วก็วางไฟฉายนะครับ ถามว่าทำไมโจรไม่ใช้ sprint ใช่ไหม ก็เพราะว่าโจรเนี่ย มันเก่งในการเล่นระยะใกล้มากกว่านะครับ ถ้า sprint ฉีกไปไกลอยู่เนี่ย สุดท้าย hunt ก็ตามได้นะครับ แต่โจรเนี่ยเสือเขาจะเล่นแบบจี่ใกล้ๆนะครับ เอามาซับมาอะไรแบบเนี้ย Flywheel ก็เลยจะคุ้มกว่า sprint นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับโจร ตัวถัดมาชาวสวน ผมแนะนำสามแบบนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยให้เอา นั่งนานกับดิ้นไหวมาด้วยนะครับ ไว้พังเก้าอี้รอบๆ ตรงที่เราจูบนะครับ แล้วก็จะอัพแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับสาย Flywheel หรือจะสายช่วยเนี่ย ก็อัพประมาณนี้นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจตามสถานการณ์นะครับว่าแบบเพื่อนเลือกตัวละครอะไรมา มีตัวช่วยหรือยังอะไรประมาณนั้นนะครับ ตัวละครถัดมา Magician ตัวนี้ผมให้อยู่ สอง แบบนะครับ สาย sprint กับสาย Flywheel นะครับ ลองไปจัดตามกันดูนะครับ แต่ว่าตัว perk ที่เป็นกิ่งแบบเนี้ย บาง perk เนี่ยท่านผู้ชมก็ลองจัดตามที่ท่านผู้ชมถนัดดูนะครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนแบบที่ผมแนะนำเนี่ย ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเล่นได้หมดอะแล้วแต่ว่าเราถนัดแบบไหนนะครับ ตัวถัดมานักสำรวจ ตัวนี้ก็มีอยู่ สอง แบบนะครับ จะเล่น perk สายจูบเนี่ย ยังไงก็ต้องเอา perk ขนนกมานะครับ หรือว่าจะเล่นแบบไทก็เล่นได้นะครับ แต่ก็ต้องเอา perk ขนนกมาด้วยนะครับ เพื่อลบรอยเท้า เพราะว่านักสำรวจเป็นตัวที่จะไม่เน้นจูบสดๆนะครับ จะเน้นแอบอย่างเดียวเลย เพราะว่าถ้าเราจูบเนี่ยผมบอกตรงว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นเท่าไหร่สำหรับนักสำรวจนะครับ คนส่วนมากก็เลยนิยมพกไทไปเลยนะครับ ตัวถัดมา Mercen ตัวนี้ก็หลักๆมีแค่เซตเดียวเลยครับ ก็ต้องพกไทกับ Borrowed Time อยู่แล้วนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อัพ perk ฝั่งบนซ้ายด้วยนะ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมันแบบ Recovery การ heal เอง เพราะว่า Mercen เป็นตัวที่ heal ช้าโคตรๆเลยครับ ฉะนั้นเราต้องเอา perk ที่แบบให้เพื่อน heal เราไวมา ไม่อย่างนั้นบอกเลยว่าถ้าไม่มีพวกตัวส่ง heal บอกเลยว่ายับครับ ตัวถัดมา Coordinator ตัวนี้ผมแนะนำอยู่เซตเดียวเลยนะครับ ก็คือเซต Flywheel Borrowed Time เพราะว่าโคเนี่ยมันสามารถจ่ายปืนแทนไทได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งพอจ่ายไปแล้วเนี่ยไทเราก็จะแบบเหมือนมันใช้ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ เออผมเลยมองว่าตัวเนี้ยไม่ต้องพกไทหรอก แล้วก็ต้นเกมมันอ่ะมีสิทธิ์โดนที่จะไล่คนแรกอ่ะสูงด้วย ฉะนั้นพก Flywheel ครับ หรือถ้าใครไม่ถนัด Flywheel ก็สามารถใช้ sprint แทนได้นะครับ ลองไปปรับกันเอง ตัวถัดมา Priestess ตัวนี้ผมให้เป็น perk ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ฮิวไวเพื่อให้ตอนเราเล่น support แบบเนี้ยใช้สูตร warp ใหญ่นะครับ เราจะได้สามารถฮิวเพื่อนได้ทันอะไรประมาณนั้น แล้วก็ patch นี้เขาไม่ค่อยนิยมที่จะพกไทเท่าไหร่แล้วนะ Priestess อะเพราะว่าต้นเกม Priestess มีสิทธิ์จะโดนจี่ง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับ ผมเลยมองว่า Priestess เอา perk จูบมาเลยดีกว่า แล้วถามว่าใช้ Flywheel ได้ไหม ก็แน่นอนครับได้เหมือนกัน อยู่ที่ท่านผู้ชมจะจัด สามารถเปลี่ยน sprint เป็น Flywheel ได้เลยนะ แก้เองเลย ตัวถัดมา Mechanic ตัวนี้ผมให้อยู่ สอง แบบนะครับ ก็คือสาย sprint ก็ต้องอย่าลืมเอาส่วนของนั่งนานด้วยนะครับ ผมว่า Mechanic อ่ะนั่งนานค่อนข้างคุ้มนะ ถ้าเราจะเล่นสายวางหุ่นตั้งแต่แรก แต่ถ้าเราเล่นสาย Flywheel เนี่ยอาจจะต้องใช้เป็นสายเอาหุ่นเอาบล็อกครับ ก็จะเล่นต่างกันอยู่นะ ส่วน Mechanic พกไทเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ละ patch เนี้ย เพราะว่า Hunter ส่วนใหญ่ค่อนข้างจะโซนเก้าอี้โหดครับ Mechanic มีโอกาสจะดึงไม่ถึงเก้าอี้ค่อนข้างสูงเลย ตัวถัดมา forward ตัวนี้ก็จะมีอยู่สองเซตนะครับ ก็คือเซต Flywheel Borrow นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตไว้สำหรับ support นะครับ ไว้แบบดึง phase สองอะไรแบบนี้แล้วซับต่อ หรือดึง phase หนึ่งซับต่อนะครับ แต่ถ้าเกิด forward เป็นตัวดึงตัวเดียวเนี่ย อาจจะพกไทมาก็ได้นะ พกไทแล้วก็เอา borrow time มาแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกเลย ตัวถัดมาตาบอด ตัวนี้มีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือสาย no borrow นะครับ ก็คือจูบกับฮันแบบสดๆ แบบตึงๆไปเลย กับอีกสายหนึ่งนะครับ ก็คือสายซ้ายขวานั่นเอง แล้วก็เอาลบรอยเท้ามาไว้ซ่อนต้นเกมนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับว่าเราจะซ่อนหรือว่าเราจะจูบสดไปเลย ตัวถัดมาน้ำหอม ตัวนี้ผมแนะนำหลักๆอยู่เซตเดียวนะ ก็คือบนขวาครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นจะต้องเป็นตัวช่วยจริงๆอ่ะ แล้วก็พกไทมาก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย ตัวถัดมาคาวบอย ตัวนี้ผมก็ให้หลักๆอยู่แค่เซตเดียวนะครับ ก็คือ บนขวานะครับ แล้วก็อาจจะเอาพับไม้แรงมาก็ได้ หรือว่าจะเอาข้ามไวก็ได้นะครับ แล้วแต่สไตล์การเล่น ลองปรับกันดูนะครับ ตัวถัดมานักเต้นหญิง ตัวนี้เล่นได้สองแบบนะครับ ก็คือแบบพับไม้แรง หรือว่าจะแบบข้ามไวก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดเลย ถ้าเกิดเราจะเซตจุดจูไว้ก่อน เราก็ ใช้เซตข้ามไวครับ แต่ถ้าเราจะรอพับไม้เนี่ย ก็ จะเอาพับไม้แรงมาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวถัดมาครับเซีย ตัวนี้ก็สามารถเล่น No Borrow Time ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบข้ามไว แล้วก็บนซ้ายนะครับ หรือว่าเราจะเล่นแบบปกติเลยก็ได้ มาตรฐานนะครับ Flywheel Borrow Time แบบนี้ก็ได้นะครับ เอาข้ามไวมา เพราะว่าเซียเป็นตัวที่ใช้นกแล้วมันจะข้ามค่อนข้างจะช้ามากๆนะครับ ตัวถัดมาครับ Embalmer ตัวนี้ผมให้อยู่สองสายนะครับ ก็คือสาย Sprint กับ No Borrow นะครับ ทำไมถึงตัวนี้เล่น No Borrow ได้ก็ง่ายๆเลยนะครับ ถ้า late game เราก็มีลงแล้วก็กลับลงได้ ไม่จำเป็นต้องพก Borrow Time ก็ได้นะครับ ตัวละครถัดมานอตัน ตัวนี้ผมยกให้เซตเดียวหลักๆเลยนะ ก็คือ Flywheel Borrow Time ครับ ส่วนพวกกิ่งเนี่ย ท่านผู้ชมก็สามารถปรับแต่งตามความถนัดได้เลยนะครับ จะเอาข้ามไวจะเอาอะไรมาก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่ความถนัดเลย ตัวถัดมาแพทริเซีย ตัวนี้ผมก็ให้อยู่สองแบบนะครับ ก็คือ สาย Flywheel Borrow กับ Sprint Borrow นะครับ ก็ลองอัพตามแบบนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปปรับแต่ง นิดๆหน่อยๆก็แล้วแต่นะครับ ความถนัดของท่านผู้ชมเลย เพราะว่าแต่ละ perk เนี่ยมันอาจจะเหมาะในต่างสถานการณ์กันนะครับ ตัวถัดมาบุรุษไปรษณีย์ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับพวกแพทริเซียเลยนะครับ ก็คือเหมือนธรรมดานี่แหละ ก็คือ Flywheel กับ Sprint นะครับ แล้วแต่จะเลือกตามความถนัดของท่านผู้ชมนะครับ ตามนี้เลยสองแบบไปกันต่อนะครับ ตัวถัดมาลูก้า ตัวนี้ผมให้แบบเดียวกับบุรุษเลยนะครับ ก็คือมีทั้งซ้ายขวา มีทั้ง Flywheel แล้วแต่เลยนะครับ หรือจะ No Borrow ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับลูก้าเนี่ย ตัวถัดมากีตะ ตัวนี้ผมก็ให้ perk แบบเดียวกับพวกบุรุษไปรษณีย์เลยนะครับ แบบนี้เลยก็คือ Flywheel กับ Sprint นะครับ ส่วนพวกกิ่งเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะ ก็คือปรับเอาตามความถนัดนะครับ อาจจะเอานั่งนานมาก็ได้นะ แล้วแต่คน ตัวถัดมาคนขายของเล่น ตัวนี้จะอยู่ที่สถานการณ์นะครับในการอัพ perk อย่างเช่นเราสามารถพกไทได้นะครับในด่านที่เราค่อนข้าง safe อย่างเช่นเรือใหญ่ความทรงจำของลีโออะไรประมาณนั้นนะครับ ที่เราสามารถเซตจุดจูบที่ค่อนข้าง safe อยู่แล้ว แล้วก็พกไทได้ ส่วนถ้าเป็นด่านอื่นๆ เราอาจจะพก Flywheel หรือไม่ก็ Sprint Borrow มาก็ได้ครับ ก็จะเป็นประมาณนั้น ตัวถัดมาผู้ป่วย ตัวนี้ก็ยังมีอยู่ สอง แบบนะครับ ก็คือผู้ป่วยสาย Flywheel Borrow นะครับ กับสายพกไท Borrow Time นะครับ ก็เรียกเอาดูนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นตัวช่วยเดี่ยวก็ต้องพกไทนะครับ ตัวถัดมาเอดาหรือว่าหมอจิตนะครับ ตัวนี้ผมก็แนะนำอยู่แบบเดียวเลยนะครับ ก็คือ Borrow กับ Sprint นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ค่อยมี skill อะไรนะครับ ก็เลยแนะนำว่าเอา Sprint มาฉีกระยะดีกว่านะครับ และตัวถัดมานักเขียนนิยาย ตัวนี้จะมีอยู่ สอง แบบนะครับ ก็คือแบบทั่วๆไปก็คือ Flywheel Borrow แล้วก็พับไม้แรงนะครับ ตัวนี้ต้องเล่นกับแผ่นไม้ กับอีกแบบนึงนะครับสำหรับสายพกไทเนี่ย หลายๆ ครั้งเนี่ยผมก็จะเห็นสายพกไทก็คือจะเป็น no borrow นะ เอา Flywheel มา ก็จะเล่นยากหน่อยนะครับ ต้องอยู่ที่ทีมด้วยว่าเป็นตัวปั่นเยอะๆหรือเปล่า แล้วเราเป็นตัวดึงคนเดียว ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็สามารถเล่นพกไทได้ครับ ตัวถัดมาสาวน้อยครับ ตัวนี้ก็หลักๆก็มีแค่ สอง แบบให้เลือกครับ ไม่ Flywheel Borrow Time ก็เป็น Sprint Borrow Time นะครับ ก็เลือกตามความถนัดของท่านผู้ชมเลยนะครับ ไม่มีถูกผิดนะสำหรับการจัด perk ตัวถัดมานะครับฉี ตัวนี้บอกเลยว่าหลักๆมีแค่เซตเดียวเลยนะครับที่เขาเล่นกัน ก็คือ Flywheel Borrow Time นะครับ ผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นฉี Sprint หรือแบบ No Borrow หรือฉีพกไทเท่าไหร่นะครับ คือหลักๆบอกเลยว่ามีเซตเดียว แต่ว่าจะต่างกันที่กิ่งนะครับ บางคนอาจจะเอาข้ามหน้าต่างไวมา บางคนอาจจะมีแบบเอาพับไม้แรงมาก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้ท่านผู้ชมอ่ะจะต้องไปปรับเอาตามความถนัดของท่านผู้ชมเองนะครับ ตามที่ชอบนั่นแหละ ตัวถัดมานักแต่งเพลง ตัวนี้ก็ไปไวเลยนะครับ ก็เลือกระหว่าง Sprint กับ Flywheel นะครับ เติมด้วย Borrow Time นะครับ เหมือนกับตัวปั่นตัวอื่นเลย ก็ตัดสินใจเอาเองนะครับ ไปกันต่อตัวถัดไปนะครับ ก็จะเป็นนักข่าวนั่นเอง ก็มีอยู่เซตเดียวเลยนะครับ เดิมๆ ก็คือพกไทกับ Borrow Time นะครับ ก็แนะนำว่าก็มีแค่เซตนี้เซตเดียวนี่แหละที่ดีที่สุดสำหรับนักข่าวนะครับ ถัดมาเชียร์ลีดเดอร์นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเหมือนฉี่เลย หลักๆเซตเดียวนะครับ ก็คือ Flywheel Borrowed Time นะครับ เพราะ Flywheel เนี่ยมันเหมาะกับการ support มากกว่า sprint นะครับ แล้วก็เชียร์ลีดเดอร์ไทยเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้น ก็เลยเซตนี้ดีกว่า เหมาะได้กับทุกสถานการณ์นะครับ ตัวถัดมาคุณหญิงฟาโรตัวนี้ก็แนะนำแบบ normal ตัวปัดเลยนะครับ ให้เลือกระหว่าง sprint กับ flywheel นะครับ ตามความถนัดของท่านผู้ชมเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับ เกี่ยวกับ perk แต่ละจุดแบบเนี้ยทำไมถึงอัพอะไรตรงไหนยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ ถัดมาอัศวินตัวนี้ก็มีอยู่สองสายนะครับ อย่างแรกก็คืออัศวินสายไทยนะครับ จะสามารถดึงได้สอง phase เลย หรือจะเล่นอัศวินสาย flywheel ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นสายแบบธรรมดาเลยใช้ปักดาบแทนไทเอา ถัดมาลัคกี้กายครับ ตัวนี้ก็เหมือนหลาย ๆ ตัวเลยก็คือเลือกระหว่าง Flywheel Borrowed Time กับ Sprint Borrowed Time นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมถนัดเลย เลือกอยู่สองเซตนี้นะครับ ตัวถัดมานะครับ Wiring ตัวนี้ก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือสายพกไทแล้วก็เอา Borrowed Time นะครับ กับสายพกไท No Borrow นะครับ พก Flywheel เพราะว่ายังไงตอนจุดเครื่อง Wiring ก็ขึ้นหมูหนี Hunter ได้อยู่แล้วชิวๆนะครับ ตัวถัดมานะครับไมค์มอร์ตัน ตัวนี้ก็หลักๆจะมีอยู่แค่สองแบบนะครับ ก็คือไม้สายพกไท Borrowed Time นะครับ กับสาย Flywheel Borrowed Time นะครับ ก็อยู่ที่ว่าตานั้นมีตัวช่วยกี่ตัวนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเราก็ต้องพกไทอยู่แล้วนะครับสำหรับไม้มอร์ตัน ถัดมาต้นเรือตัวนี้ก็มีอยู่เซตเดียวนะครับ ก็คือพกไท Borrowed Time แต่ว่าท่านผู้ชมลองไปปรับกันดูนะครับว่าแบบจะอัพฮิลเร็วมากี่ขั้นอะไรประมาณนั้น เพราะว่ามันอยู่ที่ทีมด้วย ถ้าเกิดทีมท่านผู้ชมมีตัวส่งฮิลแบบบาร์เทนเดอร์กับเอดาสองตัวแบบเนี้ย ท่านผู้ชมก็อาจจะไม่ต้องเอาฮิลเร็วมาก็ได้อาจจะไปอัพ perk อื่นนะครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็ควรจะเอามาเพื่อให้regroup และไปดึงสอง phase ได้เร็วขึ้นนะครับ ตัวถัดมาบาร์เมดตัวนี้ก็อัพสองแบบเหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็น Flywheel Borrowed Time ก็ได้ หรือว่า Sprint Borrowed Time ก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่ท่านผู้ชมถนัดนะครับ ส่วน perk เหลือเนี่ยท่านผู้ชมก็ปรับแต่งเอาเองนะครับ ตัวถัดมาของพระสุสานนะครับ ตัวนี้ก็มีอยู่เซตเดียวเหมือนกันนะครับ ก็คือไทกับ Borrowed Time นะครับ แล้วก็อย่าลืมเอาฮิวอัตโนมัติไปด้วยนะครับ เพราะว่าตัวฟสุสานเนี่ยส่วนใหญ่ยังไงเราไปช่วยเพื่อนเนี่ยยังไงก็เจ็บหนึ่งแผลแน่ๆนะครับ หลังจากขึ้นจากขุดเนี่ย ฉะนั้น perk บนซ้ายเนี่ยค่อนข้างคุ้มเลย และตัวถัดมาจิตรกร ตัวนี้ก็เหมือนตัวทั่วไปเลยนะครับ ก็คือ Flywheel Borrow ไม่ก็ Sprint Borrow Time ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่อัพนั่งนานค่อนข้างคุ้มนะครับ ไว้สำหรับแบบถ้าเราล้มเร็วเราก็ขายได้เลย โดยที่ phase เรานานมาก เพราะว่าตัวนี้ดึงตอนไหนมันก็ยังทัน phase หนึ่งครับ เพราะว่ามันไม่มีเส้น phase ตัวถัดมานับ Ticket ตัวนี้ก็ผมให้อยู่สองเซตนะครับ ก็คือสาย Flywheel Borrow Time หรือว่าสาย No Borrow นะครับ ก็คือ perk จูบเต็มพิกัดไปเลย เพราะว่า Ticket เป็นตัวที่ซับได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยเห็นคนเอาไทมานะ ผมว่าผมเจอ ที เอส Ticket มาหลายคนอยู่ก็ไม่เห็นใครเล่นไทกัน ส่วนใหญ่จะเห็นเป็น Flywheel Borrow Time นะครับ แต่ถามว่าเล่น No Borrow ได้ไหม ก็เล่นได้นะครับ แต่ว่า skill play จะต้องสูงๆหน่อยสำหรับ Ticket นะครับ ตัวถัดมานะครับโจ๊กเกอร์ตัวตลกโศกเศร้า ตัวนี้ผมก็ให้อยู่สองแบบนะครับ ก็คือสาย Flywheel นะครับ กับสายไทนะครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกนะครับ ข้อดีของสาย Flywheel ก็คือจะสามารถ support เพื่อนต่อได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับ พาเพื่อนเล่นหัวจรวดต่อได้ แต่สายไทเนี่ยก็ข้อดีคือมันได้ยื้อแน่ๆ ใช้ไทอะ ตัวถัดมานะครับกิ้งก่า ตัวนี้ผมแนะนำหลักๆ แค่ Flywheel กับ Borrow Time นะครับ แต่ก็สามารถสับไปเล่น Sprint ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ถนัดใช้ Flywheel ตัวถัดมานักบิน ตัวนี้ผมก็แนะนำอยู่เซตเดียวเลยนะครับสำหรับปัจจุบันเนี่ยก็คือนักบินสายพกไท Borrow Time นะครับ เพราะว่านักบินปัจจุบันเนี่ยเรียกว่ามันไม่ต่างกับเมอร์เซนเลยนะ คือเราใช้เล่นคล้ายๆกันเลย ตัวถัดมาเชิดหุ่น ตัวนี้เอาจริงผมแนะนำหลักๆเป็นสาย Sprint นะ แต่ว่าจะถามว่าพกไทได้ไหมมันก็พอได้อยู่ครับ แต่อย่างหนึ่งที่ต้องอย่าลืมนะ ก็คือเชิดหุ่นถ้าอยากจะ regroup แบบเนี้ยต้องพกฮิวไวนะครับ ไม่ใช่เอา perk เพื่อนฮิวเราไวมา เพราะว่าเชิดหุ่นไม่สามารถให้เพื่อนฮิวได้นะครับ ต้องฮิวเพื่อนเพื่อหาเลือดกัน ตัวถัดมานักสืบสวนอัคคีภัย ตัวนี้ผมก็ให้สองเซตนับก็คือไทกับ Borrow Time นะครับ แล้วก็ Flywheel Borrow Time นะครับ ไม่ค่อยแนะนำให้พก Sprint เท่าไหร่นะครับ เพราะว่านักสืบสวนอัคคีภัยอ่ะมี skill ที่ฉีกระยะค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเอา Flywheel มาก็จะคุ้มกว่านะครับ ตัวถัดมาอุตุนิยมวิทยา ตัวนี้ก็ไปไวเลยนะครับ ก็เลือกเอานะครับระหว่าง Flywheel Borrow Time กับ Sprint Borrow Time นะครับ ตามความถนัดเลยนะครับ ถ้าเกิดใครถนัดใช้ Sprint ก็เอา Sprint มานะครับ ใครถนัดใช้ Flywheel ก็พก Flywheel มาได้นะครับ ไม่ได้ต่างกันมาก ถัดมานักธนู ตัวนี้ผมแนะนำแค่เซตเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือ Flywheel กับ Borrow Time นะครับ เพราะว่า Sprint ไม่คุ้ม ไม่คุ้มเลยนะครับ คือถ้าเกิดเราฉีกไกลฮันเกินไปเนี่ย สุดท้ายเราก็จะติด passive ที่ทำให้เราเดินช้า ทำให้ sprint เรามันก็ไม่ได้มีค่าอะไรมาก ผมเลยมองว่า ยังไงก็ flywheel อย่างเดียวดีกว่า แล้วในที่สุดนะครับ เราก็มาถึงตัวละครสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับปรมาจารย์นักหลบหนี ตัวนี้แน่นอนว่าผมให้อยู่เซตเดียวเลยนะครับ ก็คือสายพกไทนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวเป็นตัวที่เหมาะกับการดึงนะครับ หลักๆอ่ะ มันไว้ดึงเลยนี่แหละ ไม่ค่อยจะเห็นปรมาจารย์นักหลบหนีพก flywheel กันมาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังไงตัวมันรับ damage ตีได้หนึ่งทีอยู่แล้ว ฉะนั้น ค่อนข้างจะการันตีครับว่าจะเข้าเก้าอี้ถึง ก็เลย จะพกไทไปเลยนะครับสำหรับปรมาจารย์นักหลบหนี feel แบบคนขุดเลย แล้วก็ในที่สุดคลิปเราก็จบลงกันแล้วนะครับ บอกเลยว่ายาวนานมากๆ นานกว่าคลิปจัด perk แบบคลิปแรกๆมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบเนี้ย perk มันมีอยู่แค่สองแบบครับ คือยุคนั้นยังไม่มี flywheel ใช่ไหม เราก็จะแบ่งการจัด perk เป็นแค่พกไทกับพก sprint นะครับ มีอยู่แค่สองแบบเลย แล้วพอตัดภาพมาดูปัจจุบัน บอกเลยว่าโอ้โห เซตหลายรูปแบบมากๆ ผมใช้เวลาทำแบบนานขึ้นเยอะเลยหลายอาทิตย์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยละกัน และ อี พี หน้าๆ เดี๋ยวผมมาทำ Hunter ทุกตัวละครแล้วกัน แต่ว่าอาจจะทำยากกว่า Sur ด้วยซ้ำเพราะว่า Hunter มันมีความหลากหลายมากกว่านะครับ ในเรื่องของการอัพเนี่ย มาแล้วแต่ game ด้วย ก็ต้องเจาะจงไปอีก ก็อาจจะนานหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ผมติด งานหลายอย่างนะครับ มีโปรเจกต์มีอะไรด้วย ก็เดี๋ยวอาจจะทำคลิปลงมาให้ดูด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามรับชมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ ไปแล้ว สวัสดีครับ